ไปดูข่าวคราวทั่วๆไปแล้วก็จบนะวันนี้เราก็จะได้จบกัน นะ ข่าวคราวทั่วไปก็ นะเมื่อวานสิบสี่เมษายนหกสี่ สถิติโควิดทั่วโลกหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านหนึ่งแสนกว่าวันเดียวเจ็ดแสนกว่า นะเสียยอดเสียชีวิตสองล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นกว่า วันเดียวหมื่นสาม อ่า อ้าวประเทศไทยของเราอยู่อันดับหนึ่งร้อยสิบสอง ประเทศไทยเราอยู่อันดับหนึ่งร้อยสิบสองยอดสะสมทั่วโลก สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบ ราย นะ จากต่างประเทศเก้ารายในประเทศเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าราย คัดกรองเชิงรุกห้าร้อยสามสิบเจ็ดราย รักษาหายเพิ่มสามสิบสี่รายไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม นะ <coughs> อ้าวไปดูข่าวคราวทั่วไป ที่น่าสนใจมีอะไรกันบ้างนะ ช่องเจ็ดนะช่องเจ็ดบอกว่า องค์การอนามัยโลกเตือนเตรียมรับมือผู้ติด ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มอย่างทวีคูณว่างั้นนะ มันจะทวีคูณนะเตรียมตัวรับมือเพิ่มแปลว่ายังทุกข์อีกยาว เขายังไม่รู้จักศีลเขายังทุกข์อีกยาวอาจารย์ มั่นใจคนไม่รู้จักศีลนี่เอาแค่ป้องกันเนี่ยล็อกดาวน์สวมแมสเว้นระยะห่างล้างมือนี่เขาก็ทำไม่ได้หรอกเขาทำไปแล้วมัน มันไม่อยากทำนะ ทุกข์กับทุกข์มันไม่ยินดีที่จะทำอ่ะใช่ไหม ไม่ยินดีที่จะทำทุกข์ ไม่รู้จักความยินดีไม่ยินดีที่จะทำอยากเสพกิเลสนู่นนี้อยากทำตามใจนู่นนี้ ทนไม่ได้หรอกอดไม่ได้ทนไม่ได้ แต่คนที่ลดกิเลสได้จะอดได้ทนได้อย่างสบาย นะ อ้าวแนวหน้าอ่า แนวหน้าบอกว่า ทุบสถิติอีกแล้วอินเดียติดโควิดรายวันอีก หนึ่งจุดแปด แสนคนนะไปเรื่อยเลยนะ นะอินเดียก็ โอ้ นะโควิดพุ่งอเมริกาก็โควิดก็พุ่งอีกเหมือนกัน <coughs> อ่า อันนี้จากแนวหน้าอ่าจากแนวหน้า สหรัฐระงับวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน หลังพบอาการลิ่มเลือดอุดตันว่างั้นเห็นไหมมันยังมีวิบากแทรกแทรกแทรกนะ คนเราเนี่ยโอ้ยมีวิบากแทรก นะ เนี่ยรายงานพบปัญหาลิ่มเลือดอุดตันที่หาได้ยากและรุนแรงในผู้ฉีดวัคซีนซึ่งเป็นหญิงหกราย นะจากผู้ที่ได้รับวัคซีนดังกล่าว หกจุดแปด ล้านรายในสหรัฐ นะเขาว่าเนี่ย ก็เป็นปัญหาอ้าวเขาก็ตรวจสอบกันไปนี่มันยังมีวิบากอีกเยอะคนเรามีวิบากเนี่ยนั่นเชิงนี้ นะเพราะวัคซีนนี่ ไม่ใช่ ทางแก้ปัญหาทางเดียว นะไม่ใช่ทางหลักในการแก้ปัญหาด้วย จริงต้องปฏิบัติศีลให้ถูกตรง นะทำกสิกรรมไร้สารพิษเศรษฐกิจพอเพียงปฏิบัติศีลให้ถูกตรง นะนั่นเป็นหัวใจหลักเลยแล้วก็สวมแมสเว้นระยะห่างล้างมือให้ดีก็ล็อกดาวน์เป็นระยะระยะ ล็อกดาวน์ให้ดีเลยยิ่งดี ล็อกดาวน์สวมแมสเว้นระยะห่างล้างมือถือศีลทำสมดุลร้อนเย็นทำกสิกรรมไร้สารพิษทำเศรษฐกิจพอเพียงจึงสู้ได้ สู้โควิดได้จริงอยู่ตรงนั้น แล้ววิบากจะเบาบางลงไม่งั้นวิบากก็เล่นงานอย่างเงี้ยน่าสงสาร โพสต์ทูเดย์ เยอรมนีจ่อบังคับบริษัทออกค่าตรวจโควิดให้พนักงาน ทุกสัปดาห์โอ้โหเอาอย่างนี้เลยนะต้องตรวจกัน แสดงเป็นปัญหามากจริงๆเลย นำความตายนำเศรษฐกิจที่พังพินาศนำ ความพังพินาศมาสู่เขาเขาเลยต้องโอ้โห สู้ทุกรูปแบบเหมือนกัน นะต้องต้องลุกขึ้นสู้ทุกรูปแบบนะไม่งั้น ไม่งั้นสู้ไม่ไหว อันนี้แนวหน้า นะเร่งเพิ่มมาตรการคุมโควิดหลังสงกรานต์ขอ work from home สองสัปดาห์นะนี่ก็ทางประเทศไทยของเรานะเนี่ย ประเทศไทยของเราสบคนะรัฐบาลสบคก็นะกระทรวงสาธารณสุขก็ เตรียมที่จะหามาตรการควบคุมโควิดกันเพราะว่า คาดว่าหลังสงกรานต์นี้มันจะหนักเลยแหละคนกลับไปเยี่ยมบ้านเนี่ยจะเอาโควิดไปเยี่ยมกันอีกเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยไปติดกัน นะ จาก เอาไปติดทางบ้านทางบ้านเอามาติดคนไปเยี่ยมไม่รู้คนไหนจะติดคนไหนบ้างแล้วนะคนไปมาหาสู่กันนะ นะ ติดโควิดก็เอาไปใส่กัน เพราะฉะนั้นจะมากเลยแหละเทศกาลสงกรานต์นี้หลังนี้จะมากก็เตรียมเต็มที่เลยที่จะป้องกันแก้ไข แนวหน้า จับตาบิ๊กตู่งัดยาแรงเรียกประชุมสบคชุดใหญ่สิบหกเมษาสกัดโควิดนี่เขาก็ มองแล้วว่าโอ้โหลุงตู่นี่ต้อง ได้ใช้ยาแรงแน่เลยไม่งั้นโอ้โหช่วยประเทศไทยไม่ได้นะเขาก็เล็งกันอยู่ว่าจับตาว่าจะมีมาตรการอะไรบ้างนะอ้าวก็พร้อมที่จะร่วมไม้ร่วมมือกัน โพสต์ทูเดย์ ตำรวจติดติดเชื้อโควิดสะสมสองร้อยห้าสิบห้านายอยู่ระหว่างกักตัวหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนายนี่ตำรวจไทยนะเนี่ยเอ๊ะทำไมติดโควิดเยอะไป ทำการงานหรือว่าไป ทองหล่อหรือบางท่านก็ไปทองหล่อบางท่านก็ไม่ได้ไปหรอกนะไปติดการงานที่ต้องสัมผัสกับผู้คนไปติดนะแต่บางท่านก็ ไปติดที่ทองหล่อมาบางท่านก็ไปติดที่อื่นบางท่านก็ ทำการงานนะก็เล่าให้ฟัง นะเพราะฉะนั้นนี่โอ้โห นะ เนี่ยมี เยอะเหมือนกันนะตำรวจติดโควิดนี่ก็เยอะอ้าวเรามาระวังกันให้ดีก็แล้วกันเพิ่มศีลให้ดี แนวหน้า นะแนวหน้า รถยนต์นักท่องเที่ยวทะลักเข้าเกาะช้างกว่า หกพัน คันโอ้ไปท่องเที่ยวกัน ไม่รู้จะเอาโควิดไปติดกันหรือเปล่าเนาะระมัดระวังดีๆเด้อ พระพุทธเจ้าบอกท่องเที่ยวนี่ท่องทุกข์เด้อเป็นอบายมุขเป็นหัวหน้าความพินาศชิบหายหัวหน้าความเดือดร้อนเด้อนะโอ้ยลดกิเลสเนี่ยก็พ้นทุกข์แล้วมีความสุขที่สุดแล้วไม่ต้องไปท่องเที่ยวท่องทุกข์ก็ได้นะอ้าวฝึกถือศีลลดกิเลสกันแล้วก็จะได้ความสุขที่แท้จริงยั่งยืน Post Today นายกมอบสารวันผู้สูงอายุแห่งชาติและวันครอบครัวปีหกสี่นะ นี่ก็ภารกิจนายกนี่ก็โอ้โหเยอะจังเลยนะ ก็มอบสารให้นะ กล่าว ว่ายังไงบ้างเอ่ย นะ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าวันผู้สูงอายุแห่งชาติและวันครอบครัวถือเป็นวันสำคัญที่สร้างความตระหนักรู้ให้แก่ประชาชนและสังคม ได้เห็นถึงความสำคัญของผู้สูงอายุเปรียบเหมือนศูนย์รวมจิตใจที่เชื่อมโยงความรักและความผูกพัน ให้แก่คนในครอบครัวเป็นผู้บ่มเพาะภูมิปัญญาความรู้หลากหลายประการในการดำเนินชีวิตเพื่อให้สมาชิกในครอบครัวรู้บทบาทหน้าที่ของตนเองที่มีต่อสังคม ซึ่งถือเป็นภูมิคุ้มกันในครอบครัวมีความเข้มแข็งและเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาสังคมไทยให้เป็นสังคมคุณภาพนะอ้าวเราก็เคารพผู้อายุยาวนะที่มีประสบการณ์ที่ดีนะที่จะให้เราได้นะเรียนรู้นะเป็นที่พึ่งที่เป็นประโยชน์ต่อเราทั้งผู้อายุยาวทางโลกทางธรรม นะก็จะนำสิ่งดีๆมาให้นะ Post Today สงกรานต์สุขใจวันที่สี่ยอดตายอุบัติเหตุสะสมหนึ่งร้อยห้าสิบสองศพไม่รู้สุขหรือทุกข์นะเขาตั้งชื่อสงกรานต์สุขใจเอาเข้าจริงมันมีแต่ทุกข์เลยนะเนี่ย นะ มีแต่อุบัติเหตุมีแต่ความตายมีแต่ทุกข์นะ อ้าวก็เพิ่มศีลดีๆแล้วจะเป็นสงกรานต์สุขใจที่แท้จริง นะระมัดระวังอุบัติเหตุกันให้ดีเด้อนะ อาสยามรัฐ บึงกาฬแล้งจัดไฟไหม้ป่าชุมชนสองวันศูนย์กว่าพันไร่โอ้ ตาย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 ศูนย์กว่าหนึ่งพันไร่นี่สูญหายมากๆเลยนะสูญหายเสียหายมากเลยเอาเอาเอาช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันป้องกันแก้ไข โอ้ตาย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 เอาเป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้ ฝนไม่ไปตกเลยหรือไงเนาะ แม่ถ้าฝนตกก็จะช่วยได้เอ้าเป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้ ช่วยกันช่วยกันโอ้ยคนเผาก็ช่วยกันหยุดเผาหน่อยเนาะ คนเผาก็ช่วยกันหยุดเผาหน่อยแล้วก็ น่าช่วยกันทำแนวกันไฟช่วยกันดับไฟ น่าจะได้ลดปัญหามลพิษต่างๆลดปัญหาการสูญเสียสิ่งแวดล้อมที่ดี มติชนออนไลน์ นาวราวุธติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันภาคเหนือย้ำให้ทุกฝ่ายเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องว่างั้นก็ดีนะโอ้รัฐมนตรีวราวุธนี่ก็เอาจริงเอาจังจริงเลยนะ เรื่องของเอ่อนะเรื่องของ สมบัติชาตินะเรื่องของเขาเรียกอะไรนะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะมีผลงานเด่นทีเดียวนะเอาจริงเอาจังเลยแล้วทำให้ นะลดปัญหาต่างๆไปได้มาก นะลดหรือป้องกันป้องกันปัญหาด้วยลดปัญหาไปได้มากถ้าไม่เอาจริงเอาจังนี่หนักจริงๆเลย มันจะหนักขณะเอาจริงเอาจังมันยังหนักเลยเนี่ยนะ เอาจริงเอาจังแท้ๆเลยยังหนักจริงๆเลย นะ หนักหนักมากเลยนะ อ้าวช่วยกันคนละไม้คนละมือนะช่วยกัน อ่าเอาละนะข่าวคราวต่างๆก็ หมดแล้วก็มาดูที่